โอ้ยไดโนเสาร์จะกินกล้องแล้ว กินกล้องแล้ว ว้าย นะคะระหว่างรอไดโนเสาร์นะ แล้วข้างนอกฝนตกน้องภพก็เลยมาแว้นรถเล่นเลยโหยกล้อเลยนะ ยกล้อเลยนะ มา โหยกล้อยกล้อ โอ้โห ยกล้อ ตอนนี้นะคะ น้องภพกำลังจะขับรถไปตามล่าหาไดโนเสาร์นะคะ พาน้องภพไปล่าไดโนเสาร์กันดูดิ มันวิ่งวิ่งวิ่งอยู่แถวๆนี้เนี่ย เดี๋ยวเราไปตามดูมันหน่อยดีกว่า
อันนี้ดีกว่า
ทางนี้ดีกว่าอุ้ยหาง เห็นหางไหวๆแล้ว นี่นี่น้องภพกำลังแล้วนะกำลังไดโนเสาร์อยู่แถวแถวนี้แล้วเนี่ย ดูสิดูสิเห็นยังเห็นยัง
เห็นไดโนเสาร์ยัง
โอ้โห ตัวนี้ไง โอ้ นี่ไงไดโนเสาร์ตัวเป็นๆเลย อุ้ยโอ้ใจดีด้วยนะเนี่ยแต่เดี๋ยวจิ้มตา โอ้ใจดีด้วยนะ โอ้โหอาปากอาปากโอ้ยไดโนเสาร์จะกินกล้องแล้วโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ กินกล้องแล้ว โอ้โหไดโนเสาร์งับกล้องมาเลยอ่ะไปนู่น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 ไปงับหัวไปงับหัว โอ้โหไปแปะหัว เห็นไหมใจดีเห็นไหมอ่า โอ้เอาธัญญาถ่ายคู่หน่อยเร็ว เอาน้องภพถ่ายข้างๆหน่อยเร็ว เออโห ใกล้ชิดเลย โหไดโนเสาร์นี้ใจดีนะเนี่ยไม่น่ากลัวเนาะอย่างงับหัวนะ ว้ายว้ายกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัวเนาะไม่กลัวเนาะ
น้องภพบายดี
เวลามันเออลองจับได้จับได้เนี่ยโอ้จับได้จับได้เลยโอ้หางหางหาง หางยาวมากเลยโอ้โหนู่นหางมาถึงนี่เลย อือหือเอ๊ะไดโนเสาร์ตัวผู้ใช่ไหมเนี่ย เห็นสาวๆแล้ววิ่งเข้าไปหาเลยดูสิน่ะ นั่นนั่นนั่น จะคาบเข้าบ้านแล้วนะโอ้โห ตัวเป็นๆเลยนะเนี่ยนี่วิ่งกันกลางห้างเลยนะคะเนี่ยไดโนเสาร์บุกห้างเลย โอ้ไม่ไม่น่ากลัวเนาะเชื่องมาก <laughs> โดยเฉพาะสาวๆ <laughs> เชื่องจริงๆโหหางชี้โดชี้เด้เลย เป็นไงลูกกลัวไหมกลัวไหมวิ่งหนีไหม ขับรถหนีเลยไหม ไปหาแม่ไปหาแม่ไปจับไป โอ้เด็กๆชอบเด็กๆชอบ นี่เขามีคนอยู่ข้างในนี่ธัญญานี่แล้วก็มีกล้องอยู่ข้างล่างนี่มันมันเป็นไงมันเป็นสักๆปะอ๋อมันเป็นนุ่มๆโอ้ ตัวนุ่มตัวนุ่มมันน่ารักออกเนาะไดโนเสาร์มันนุ่มจับแล้วเมื่อกี้มันนุ่มๆ <laughs> ไปแล้วไดโนเสาร์มันร้องขู่แล้วเดี๋ยวเราขึ้นรถหนีกันดีกว่าลูก ไปขึ้นรถหนีแล้วแน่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 ยกล้อหนีแล้วโอ้โห ยกล้อหนีไดโนเสาร์แล้วแว่นไปเลย รถมันกำลังไต่ขึ้นเลย ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้ เราไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้มาอีกรอบแล้ว น้องภพตื่นเต้นมากเลยนะเห็นรถขึ้นสะพาน อุ๊ยเสียงไดโนเสาร์มาแล้ววะลูกโคโคกเลยอะ ทำไงดีอะ เอาหนีเหรอหนีเลยหนีเลยหนีเลยโอ้หนีแล้วหนีแล้ว โหวิ่งหนีไวมาก เป็นไงครับน้องภพวิ่งหนีไดโนเสาร์มาเหรอครับเออ
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.